สืบข่าวรายงานอัปเดตล่าสุด เผยโฉมทายาทดาราน้องสนน้องนาวา สองเพื่อนซี้โตเป็นสาวแล้ว ทำเอาแฟนคลับร้องว้าวกันทั้งโซเชียลเลยค่ะ เมื่อลูกสาวซุปตาสองบ้านอย่างน้องสน ลูกสาวของนักร้องนักแสดงสุดเก๋าอย่างมอสปฏิภาณ ปัฐวิการ และน้องนาวา ลูกสาวของนักแสดงมากฝีมืออย่างอ้อมพิยดา สองสาวน้อยเพื่อนซี้วัย 13 ปี เกี่ยวก้อยกันออกงานด้วยกัน ปรากฏตัวในลุคที่โตเป็นสาวเต็มตัว โดดเด่นทั้งรูปร่าง หน้าตา และสไตล์การแต่งตัว ที่ต่างก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวค่ะ สิ่งที่แฟนๆ หลายคนชื่นชม คือเคมีความน่ารักระหว่างสองสาวที่เติบโตมาด้วยกัน ตั้งแต่วัยอนุบาลจนถึงวันนี้ ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทที่คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ แม้จะเป็นทายาทคนดัง แต่ทั้งคู่ก็ยังคงมีความนอบน้อม และเรียบร้อยน่ารักตามสไตล์ลูกไม้ใต้ต้นค่ะ ไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นทั้งคู่อยู่บนพรมแดงเดียวกัน ในฐานะดาวรุ่งรุ่นใหม่ แห่งวงการบันเทิงก็เป็นได้ค่ะ